วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ฉันคิดว่าเธอก็รู้กันอยู่ ว่าฉันนั้นรักเธอขนาดไหน เท่าที่ฉันจำความได้ก็เป็นแบบนี้กันมานานแล้ว ฉันไม่รู้ที่ผ่านมา ฉันบอกรักเธอน้อยไปหรือเปล่า เธอรู้ไหมสำหรับฉันแล้ว
แค่มองตาก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไร
ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเรานั้นรักกันเท่าไร เพราะดวงตาคู่นั้นเป็นสิ่งแรกในชีวิตที่ฉันจำได้ เราต่างก็รักตั้งแต่แรกพบเลย
รู้ไหมว่าฉันรักเธอมานาน ก่อนที่เราจะเห็นหน้ากันด้วยซ้ำตั้งแต่ที่ฉันได้ยินเสียงหัวใจเธอในตัวฉัน ฉันไม่รู้ที่ผ่านมา ฉันบอกรักเธอน้อยไปหรือเปล่าแต่เธอรู้ไหมสำหรับฉันแล้วแค่มองตาก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเรานั้นรักกันเท่าไร เพราะดวงตาคู่นั้นเป็นสิ่งแรกในชีวิตที่ฉันจำได้ เราต่างก็รักตั้งแต่แรกพบเลย แค่มองตาก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเรานั้นรักกันเท่าไร เพราะดวงตาคู่นั้นเป็นสิ่งแรกในชีวิตที่ฉันจำได้ เราต่างก็รักตั้งแต่แรกพบเลย
ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเรานั้นรักกันเท่าไร
เพราะดวง ตาคู่นั้นเป็นสิ่งแรกในชีวิตที่ฉันจำได้ เราต่างก็รักตั้งแต่แรกพบเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห หนูน้ำตาคลอเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนื้อเพลงน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหคือเนื้อหาน่ารักชัดเจน
โอ้แบบดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
ใช
แล้วพอ่เราได้เห็นเจ้าตัวที่เป็นเจ้าของเพลงจริงๆมาร้องให้กันและกันน่ะเรายิ่งประทับใจมากพี่โบ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้
เรียกว่าเหมือนเป็นการแบบต้อนรับวันแม่พรุ่งนี้เลยนะพี่โบ
ใช่ใช่แล้วแบบด้วยเนื้อหาเนื้อเพลงอะไรเงี้ยตอนพี่โบหันไปร้องกับน้องอ่ะหนูแบบน้ำตามาเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> โอ้ตายแล้ว
หลายคนคิดถึงแม่เลยนะตอนนี้
อันนี้คือแบบ ใช่หลายคนคิดถึง
ค่ะ
moment แบบนี้นะคะเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเพลงใหม่ที่แม่กับลูกคือแบบ
ค่ะ
ใช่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 
ร้องกันต่อได้หลังจากค่าน้ำนมแล้วอ่ะจริงๆ
<laughs> ถูกถูกถูก
<laughs> จริงๆตั้งใจทำมาให้เป็นแบบนั้นนะ
เออ
คือแบบว่า
เหรอฮะ
เพราะว่ายุคนี้ยุคสมัยใหม่อะเด็กความสัมพันธ์แม่ลูกยุคนี้ค่อนข้างจะเป็นมีความเป็นเพื่อนกันเยอะด้วย
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ ก็เพลงรักที่อบอุ่นประมาณนี้
ครับ
น่าจะกำลังดีกับเด็กยุคสมัยนี้กับคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วยิ่งแบบเหมือนกับเป็นลูกก็ร้องด้วยกันกับคุณแม่ได้ด้วยเงี้ยแล้วเสียงน้องน่ารักมากค่ะพี่โบ
ใช่ใช่ค่ะ <chuckles> เมื่อกี้มีเจ็บคอนิดนึง
วิมองข้ามไปได้เลยพอตั้งแต่ต้นมาคือน้องแบบพอเริ่มร้องแล้ว
มีหลุดนิดนึง <laughs>
อ่า
ค่ะ
แบบถึงขั้นว่าแบบอุ้ยน้องแบบเสียงน่ารักจัง
อ่า
<chuckles>
ร้องดีมากๆเลยอัน
โอ้ขอบคุณค่ะ
เนอะ
นี้มีการฝึกกับคุณแม่แบบอะไรยังไงบ้างไหมคะลูก
ฝึกที่บ้าน
ฝึกที่บ้านเหรอ
ฝึกที่บ้านนิดนึงค่ะ ซ้อมมาเพราะกลัวลืมเนื้อ
อ๋อเหรอปกติพี่
อ่าฮะ
<laughs> ค่ะ
โบคือแบบว่าสอนน้องร้องเพลงอยู่แล้วหรือว่าน้องเขาชอบมีความเป็นศิลปินในตัวอยู่แล้วคะ
น้องชอบเองแล้วก็แม่สอนแล้วไม่ฟังเพราะฉะนั้น
อ้าว
อ่า
น้องก็จะฝึกเอง
จริงเหรอ
อ๋อเหร
<laughs>
ฝึกยังไงอะลูกฝึก
อ
จริงๆเขาจะฟังศิลปินที่เขาชอบเกาหลี
เอง
อ่าอ่าอ่า
ฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องตามอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ว่าฮานี่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบร้องเล่นๆอยู่ที่บ้านเนาะ
อ๋อ
หรอนี่แสดงว่ามีเลือดศิลปินในตัวอยู่นะเนี่ย
ต้องใช้คำว่าเสียงดีได้จากแม่โบสุนิตา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ความน่ารักเฮฮาจากพ่อฝันเด่น
อ๋อประมาณนั้นได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณน่ารักมากน่ารักมาก เนาะ
<chuckles>
รู้ใช่ไหมว่าบ้านที่หนูอยู่ข้าวที่หนูกินน่ะมาจากตัดละ3 บาทจากแม่ลูก
<laughs>
3 บาทเหรอคะสมัยนั้นเขาจริงๆไหม
แม่เนี่ย
ชุดแรกได้3 บาทใช่
ชุดแรก
อ้าวไปแล้วรู้เงินเลย
ล้านตลับก็3 ล้านแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เออ
โอ้โหแต่ว่ายุคนั้นนะฮานี้พี่กรี๊ดหนักมากนะคุณแม่หนูเนี่ย
<chuckles>
คุณแม่หนูคือไอดอลเลยนะในยุคนั้นคือพี่อกหักครั้งแรกตอน Puppy Love เพลงคุณแม่นี่พี่ร้องไห้
อ๋อ ภาพอดีตมาใช่ไหม
ไม่เคยต้องเสียใจคือแบบ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฮานิเราจะสัมภาษณ์พี่เดียกันต่อวันนี้ หยอกหยอกฮานิครับได้แบบฟังเพลงคุณแม่ได้ตามเพลงคุณแม่บ้างเปล่า
ไม่ค่ะ
ว้า พี่โบผม
ฟังน้อย
ทำไมล่ะ
ขอโทษ
มาก
ลูก
ฟังน้อยมากค่ะฟังน้อยมาก
เหรอคะ
แต่คนละเจนเหรอเนาะมันคนละเจนเนาะ
จะฟังเฉพาะ แบบเพลงที่แบบได้ใช้ในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ๋อพอจะนึกออกไหมตอนนี้
จำชื่อเพลงได้หรือเปล่าหรอก
จำไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปค่อยทำการบ้านใหม่ไม่
จำไม่ได้
แต่เขาเคยไปร้องเพลงกับคุณแม่บนคอนเสิร์ตมา
เป็นไร
ใช
แล้
่
อ่า
ว
ใช่ค่ะ
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าซิงเกิลนี้
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติกับวันบันเทิงมากเลยอ่ะพี่โบเพิ่งจะมาร้องเป็นครั้งแรกกับน้องฮานิที่นี่ที่แรกขอบคุณพี่โบ
ที่นี่ที่แรกเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
มากๆ
ขอบคุณ
มาก
จริงๆเป็นเกียรติ
เช่นกันค่ะ
เดี๋ยวนะ
มากๆเลยอ่ะ
ชื่อเพลงทีคือแค่มองตาก็รู้ไม่ต้องพูดอะไร
ชื่อเพลงคือรักตั้งแต่แรกค่ะรักตั้งแต่แรกค่ะ
รักตั้งแต่แรก เห็นบอกว่าพี่แทนลิปตาเป็นคนเขียน
พี่แทนลิปตาเป็นคนเขียนเพลงนี้ใช่
แต่ว่าได้เนื้อหามาจากทั้งสองคน
ก็เขาจะถามความรู้สึกว่า จะมีคำถาม list มาให้ว่ามุมเรื่องนี้โบตอบว่ายังไงฮานิตอบว่ายังไงในคำถามเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเรื่องราวทั้งหมดมาแล้วก็รวมถึงความรักของพี่แทนเราก็อยากสื่อถึงแม่ลูกหลายๆลูกหลายๆคู่
ค่ะ
ก็เอาความรู้สึกของพี่แทนด้วยความรู้สึกของเราด้วยมารวมๆกัน
ค่ะ
ค่ะของความทั้งเป็นลูกและความเป็นแม่
ฮะ
อ๋อ
คือความรู้สึกของเพลงนี้มันจะมีทั้งอย่างต้นเพลงจะเป็นความรู้สึกของลูกที่มีต่อแม่
ค่ะ
ช่วงของโบก็จะเป็นความรู้สึกของแม่ที่มีกับลูกอะไร
อ๋
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันคือมัน
อ
ทั้งแม่ทั้งลูกในเพลงเดียวกัน
โอ้ออกมาลงตัว
โอ้แล้ว
ค่ะ
มากแล้วก็
น้องลงตัว
ใช่
มา
น่ารักแล้วเดี๋ยวมิวสิกวิดีโออ่ะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นเรื่องราวตามเนื้อเพลงเลยใช่ไหมคะพี่โบ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นภาพจาก แม่ลูกจริงๆในชีวิตจริงอะค่ะหลายๆคู่มาอยู่ในมิวสิกวิดีโอ
ครับ
โอ้น่าร
ด้วยค่ะ
อันนี้เขาคู่กับพี่โบแน่นอน
ัก
ใช่ใช่
อ่าฮะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
มีคุณแม่อยู่คนหนึ่งน่ารักมากคือเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วพอเขามีลูกแล้วเขาหายจากอาการเป็นการซึม
ลูกปัญญาเนาะ
หายจากซึมเศร้าเลยใช่ค่ะน่า
โอ้โห
ความรักอ่ะเยียวยาทุกอย่างได้จริงๆ
รักมากเลยอะ ใช่ค่ะ
เนาะ
เนาะดีมากๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมิวสิกวิดีโอก็ชมได้ใช่ไหมคะพี่โบนี่เลยคุณผู้ชมทาง
ใช่ค่ะ
GMM Grammy Official
Official ค่ะใช่ค่ะ
ครับรักตั้งแต่แรกเดี๋ยวนะมาขนาดนี้แล้วกับผลักดันให้เข้าสู่วงการเป็นนักร้องเลยไหม
นะคะ
ส่วนตัวโบไม่บังคับนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาจะชอบไปทางวาดรูปมากกว่า
อ่าฮะ โอ้ก็มีความเป็นศิลปินอยู่
ร้องเพลงก็ร้องได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจให้นะฮานิ
ใช่แต่หนูเสียงดี
สู้ๆนะ
<laughs>
นะลูกร้องเพลงกับคุณแม่ต่อได้เลยจริงๆ
แล้วเป็นคนยิ้มแล้วน่ารักมากอันนี้
นั่น
ถูก
ชื่นชมไว้เป็นกำลังใจให้
ชอบอายเวลายิ้มชอบอายค่ะ
เขิ
<laughs>
น
นี่คุณผู้ชมฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นะรายการร้องคู่ Together ก็มีพี่โบนี่แหละไปออกรายการมาด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ได้เจอศิลปินรุ่นใหม่2คนน้องบูมกับน้องแอ๊ก
น้องแอ๊กกับน้องบูมใช่ค่ะ
ใช่
ใครฝั่งไหนเกรงกันแน่ฮะ
คนที่เกรงเนี่ยจะเป็นน้องแอ๊กน้อง
อ้าว
ทำไมอ่ะ
บูม ไม่รู้ซึ่งน้องแอ๊กร้องดีมากนะ
ค่ะ
น้องแอ๊กร้องดีร้องไม่มีเพี้ยนแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยกล้าที่จะหลุดกรอบของตัวเองเพราะเหมือนกับว่าเขาจะกังวลว่าแฟนคลับเขาชอบให้เขาร้องเพลง
อ่าฮะ
ลูกกรุง
แบบเก่าๆเพลงแบบคลาสสิกเก่าๆเพลงไทยอะไรแบบนี้พอเขาจะแบบมาร้องเพลงปัจจุบันที่มันมีลูกเอื้อนมีความเป็น
ค่ะ
R&B เข้ามานิดๆเขาจะกังวลว่า
ครับ
แฟนคลับเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าน้องทำได้เรา
ค่ะ
โอ้
ไม่ได้ทำในสเกลที่มันแบบ มากไป
ค่ะ
ทำในแบบจังหวะที่มันพอดีพอดีพี่เชื่อว่าแฟนคลับหนูจะชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ครับ
นี่
ให้กำลังใจน้องแต่ว่าน้องเนี่ยมาออกรายการเนี่ยแล้วน้องมาบอกว่า
ค่ะ
<laughs> พี่ไม่รับงานอันนี้ไม่ได้นะแอ๊กนะ
ทำไมคะ อันนี้จริงๆวันนี้พี่โบบอกงี้นะว่าจุดประสงค์ที่พี่มาแก้
มาแก้ข่าว
เออ
ข่าวนะคะวัน
แก้ข่าว
อ๋อ
นี้ให้พี่แก้เต็มที่ค่ะ
ศิลปินโบสุนิตานะคะ ยังไม่ได้แขวนไมค์นะคะ ยังรับงานตามปกตินะคะ
เออเออ
ติดต่อได้นะคะ ก็มีเบอร์อยู่ทาง IG นะคะ
ไอจีชื่อว่า
โบนะคะ แล้วก็ _ สุนิตาค่ะ
ซึ่งมีเพลงคู่แล้วด้วยนะฮะจ้างงานคู่ก็ได้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็รวมไปถึงน้องบูมด้วย
ใช่อุ้ยน้องบูมนี่
นะคะ
เออ
เขา create งานเยอะ มีการแต่งท่อนแรปท่อนอะไรเสริมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีการสลับกันประสานตรงนั้นตรงนี้จะใช้เทคนิคค่อนข้างเยอะในเพลงนั้น
อ่าฮะ ครับ เนาะ
ก็
นี่
คือวีที่แล้วคนดูคุ้มมากเพราะว่าก็ได้เห็นพี่โบมาร้องเพลงสมัยใหม่ด้วย
สนุกค่ะทำงานสองคน ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่วันลืนนี้ฮะวันเสาร์ฮะมีอีก2ศิลปินมาคือพี่ศักดาวงอินคากับพี่มิกกี้ปิยวัฒน์
ค่ะ ได้เห็น teaser แล้วค่ะ
โอ้โหแล้วศิลปินโจทย์ก็คือพี่แพทวงเคลียร์ด้วย
ใช่ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบน่าสนใจมากคุณผู้
ค่ะ
ฮะ
ชมค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองก็ห้ามพลาดนะคะกับร้องคู่ Together นะคะวันเสาร์ค่ะ สองทุ่ม 15 นาทีพลาดไม่ได้เป็นอันขาดเป็นเพลงที่คุณรู้จักกันอย่างแน่นอนซึ่งเพลงในนั้นนะคะหนึ่งเพลงที่หลายคนรู้จักพวกเราก็อยากจะร้องวันนี้ให้ฟังกันเลยนั่นก็คือ Happy Birthday ฮานี
นะ ว้
วันนี้วันเกิดน้อง
Happy
า
ฮานีค่ะทุกคนค่ะ
birthday Honey
เย้เย้
Happy birthday
Happy birthday
Happy
Happy birthday
Happy
birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
to
เย้ให้พี่โบกับน้องฮันนี่ถือไว้ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
วันนี้พอดีเป๊ะๆเลยคุณผู้ชมฮะเป็นร้องคู่ Together ล่วงหน้าร้อง
ะ <laughs> ใช่ค่ะวันนี้
ค่ะ
Happy Birthday ให้น้องฮานี้วันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ 13
13 แล้ว
โอเค
เสียงดีขนาดนี้ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคร
ค่ะ ระวัง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ถือัให้กันก็ได้ค่ะ
บ
นี่แล้วก็เดิน
โอเค
จะได้ขอบคุณหนูขอบคุณ
ตามความฝันอย่างที่ตัวเองปรารถนาด้วยนะคะ